สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้นะคะก็คือวันศุกร์วันแห่งความสุขนั่นเองนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราจะได้รับของขวัญฟรีนะแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวซูจะขออนุญาตชี้แจงอะไรนิดนึงนะสำหรับคนที่ถามซูว่า loading ที่ขึ้นเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยยังไงเนี่ย ว่าแบบซูทำยังไง เพราะว่าของบางคนมันก็ขึ้นเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะคือตอนแรกของซูก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะแต่อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็น loading เหมือนกันนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นกำลังโหลดเป็นภาษาไทยเฉยเลยก็อันนี้ก็งงเหมือนกัน ถ้าใครรู้นะคะฝากบอกซูด้วยเนอะหรือไม่ก็พิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะเพื่อแบบแบ่งให้คนอื่นรู้ด้วยทุกคนเนี่ยไอ้ปะเนี่ยก็ขึ้นกำลังโหลดนะคะ โอเคถ้าใครไม่รีรอแล้วเรามาเริ่มกันคำว่าสุกกันเลยนี่ หยิบเบอร์ก่อนอุ้ยทุกคนเราได้เบอร์1เลยเบอร์1เช่นครับ อันนี้ค่ะคุณเบอร์1นะคะ เข้าไปได้เลยครับ สุดยอดเลยครับ โอเคค่ะทุกคนแล้วเราจะมารุ้นกันนะคะ ว่าของขวัญวันศุกร์ของเราเนี่ยคืออะไร <gasps> ทำไมกล่องมันดูธรรมดาจังอะทุกคน ช่างมัน เฮ้ย เจ๋งอยู่ มันดูดีมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ my god คือต้นไม้นะคะ แล้วก็เอาไปสามารถเอาไปแบบประดับห้องได้ แล้วก็ที่ซูนะคะ แบบทำบ้านฟรีไปอย่างเงี้ย ใครอยากเอาไปตกแต่งห้องก็เอาไปได้นะคะ เพราะว่ามันแบบเหมาะมากแหละทุกคนแบบยิ่งบ้านแบบมินิมอลอะไรอย่างงี้นะคะ แบบโอ๊ยดี ดีงาม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดให้ด้วยเด้อ